ครับต่อไปจะเป็นการทำงานในส่วนของเพื่อนและการขอเป็นเพื่อนนะครับ ก็วิธีการขอเป็นเพื่อนก็จากเมนูหลักนะครับที่เห็นอย่างหน้าจอนี้นะครับ ขั้นตอนแรกให้กดที่เมนูที่ชื่อว่าเพื่อนและการขอเป็นเพื่อนนะครับ จากนั้นนะครับระบบจะแสดงรายชื่อเพื่อนทั้งหมดในขณะนี้ที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ ในกรณีที่บางคนไม่มีตรงนี้ก็จะไม่มีรายการนะครับ ถ้ามีบางท่านมีหนึ่งคนสองคนก็จะมีรายการตามที่เห็นในหน้าจอนะครับ จากนั้นนะฮะถ้าเราต้องการเพิ่มเพื่อนใหม่ ก็ให้ไปที่เมนูข้างล่างนะครับ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเพื่อนใหม่ตรงนี้นะครับ จากนั้นระบบก็จะให้เราใส่ ชื่อนะครับของเพื่อนเข้าไป เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ทั้งหมดก็ได้นะครับ เราพิมพ์แค่บางส่วนนะฮะของชื่อหรือนามสกุลก็ได้ นะครับตัวอย่างเช่นนะครับ เราจะเพิ่มเพื่อนชื่อนารีนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่านารีเข้าไป นะครับ แล้วก็กดค้นหาแค่นั้นเอง นะครับ ระบบก็จะไปหามาให้ว่าในระบบเนี้ยขณะนี้ มี จะ user คนไหนชื่อนารีบ้างนะครับ ในทั้งในส่วนของชื่อและนามสกุล นะครับ สมมุติเราเจอว่าโอเค เราต้องการเป็นเพื่อนกับคุณนารีมั่งมีทรัพย์นะครับ ก็แค่เลือกรายการของคุณนารีน้องนารีมั่งมีทรัพย์นะฮะแล้วก็กดปุ่มขอเป็นเพื่อน นะครับนะฮะจากนั้นระบบจะให้ยืนยันว่าจะเป็นเพื่อนกับคนนี้ใช่หรือไม่นะฮะถ้าเรายืนยันว่าเราก็กดคำว่าใช่เข้าไป นะครับ ระบบก็จะบอกว่าคุณได้เป็นเพื่อนกับน้องนารีเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราลองไปกดที่แสดงรายชื่อเพื่อนเห็นไหมครับ เราก็จะได้น้องนารีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน นะครับ เป็นอันว่าเราเพิ่มเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณครับ